ถ้าคุณต้องการที่จะเห็นความจริงแท้ จงเลิกคิดว่าคนอื่นจะมองคุณอย่างไร จงเก็บพลังไว้ให้ตนเอง และเดินหน้าต่อไปสู่เส้นทางของคุณ ไปให้ถึงทาง อย่าเสียเวลาบ่นหรือต้องการให้ใครได้ดี บางทีมันก็เกินหน้าที่ของคุณ เพราะเป็นหน้าที่กรรมของส่วนตัวบุคคล ช่วยเท่าที่ช่วยได้ อย่าแชร์พลังของคุณให้กับผู้ที่ไม่คู่ควร หวังดีอย่างสุดซึ้ง การยืนยันตัวตนอันทรงพลัง ฉันขอกราบลา ทัศนนิสัยเก่าๆที่เน่าข้ามภพชาติ หนึ่ง วันนี้เป็นวันที่ดี สอง ฉันเห็นความงามรอบตัวฉัน สาม การกระทำของฉันสร้างความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สี่ ความแข็งแกร่งของฉันมีเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ห้า อดีตไม่มีอำนาจเหนือฉัน หก ฉันมีความสุขกับสิ่งที่ฉันเป็น เจ็ด ฉันเหนือกว่าความคิดเชิงลบ แปด ความสุขของฉันทำให้ฉันสุข เก้า ฉันถาม ฉันเชื่อ และฉันได้รับ สิบ ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโอกาส สิบเอ็ด รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิบสอง ฉันเอาชนะความพ่ายแพ้อย่างสงบและมีประสิทธิภาพ สิบสาม ฉันละทิ้งสิ่งที่แนบมาที่ไม่ต้องการ สิบสี่ ความกลัว ความล้มเหลวไม่ได้มาควบคุมฉัน สิบห้า ฉันตอบสนองต่อสถานการณ์ของฉันอย่างสงบและสงบ สิบหก ฉันเลือกที่จะมีความสุข สิบเจ็ด ฉันรับผิดชอบความรู้สึกของตัวฉันเอง สิบแปด ฉันพบความสุขในสถานที่ที่เล็กที่สุด สิบเก้า ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักทั้งหมดในชีวิตของฉัน ยี่สิบ ฉันเฉลิมฉลองชีวิตของฉัน ชีวิตนี้ของฉันจงเจริญเจริญขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่มีที่สิ้นสุด กรรมแก้ไม่ได้ แต่วิญญาณปลดล็อกได้ วันหนึ่ง เมื่อมองย้อนหลังไปหลายปีของการต่อสู้จะทำให้เจ้าประหลาดใจว่าสวยที่สุด ภาพลวงตาโฮโลแกรมที่รู้จักนี้ เป็นที่ที่ผู้คนประดิษฐ์และบูชาความเชื่อของตน ในขณะที่อาณาจักรแห่งรูปคลื่นและจิตสำนึกบริสุทธิ์เชื่อมโยงทุกสิ่งเป็นหนึ่งเดียวกัน สิ่งที่ไม่รู้จัก สิ่งที่รู้จะกลัวสิ่งที่ไม่รู้ เพราะยิ่งสิ่งที่ไม่รู้เปิดเผยความลับของมันออกมามากเท่าไหร่ ผู้ที่รู้จักยิ่งสูญเสียอำนาจ สูญเสียอำนาจทุกอย่างและการครอบงำของการรับรู้ไปมากเท่านั้น เต็มใจยอมรับว่าสิ่งต่างๆควรจะเกิดขึ้นในแบบที่พวกเขาทำ ไม่ว่าคุณจะเข้าใจหรือไม่ว่าทำไม คุณอาจจะเจ็บปวดกับรายละเอียดที่สลับซับซ้อน ต่อสู้กับความเจ็บปวดและความหายนะที่จะเกิดขึ้นกับคุณ พวกคุณก็ยังคงต่อสู้กับความเป็นจริงที่คุณจะต้องพ่ายแพ้เสมอ เลิกยึดติดกับสิ่งที่คิดว่าควรจะเป็น แล้วยอมจำนนต่อสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ คุณอาจไม่รู้ว่าคุณกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหน แต่จงเชื่อเถอะว่าคุณกำลังถูกนำทางไปยังสถานที่ที่เป็นทางที่ดีของคุณเป็นอย่างดี ปล่อยบางสิ่งที่ไม่จำเป็นสำหรับคุณ ดูด้วยหลักจิตพื้นฐานง่ายๆ ไม่ต้องใช้ตาทิพย์ หากเขายังมีปัญหากับผู้อื่น เขายังมีปัญหากับครูบาอาจารย์ ยังมีปัญหากับตัวเอง เขายังดูถูกตัวเอง ก็อย่าไปมั่นใจว่าคนคนนั้นจะรักคุณชั่วนิจนิรันดร ทุกความคิดที่เคยมีมา และทุกความน่าจะเป็นที่เคยมีมา คุณสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตอดีตของคุณได้ โดยการเข้าถึงการบันทึกข้อมูลของ อากาชิกเรคคอร์ด ซึ่งเป็นฐานข้อมูลเกี่ยวกับดวงดาวของทุกช่วงเวลาและเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในทุกภพทุกชาติ ความรู้ที่ไม่มีในหนังสือใดๆ ทุกคนสามารถอ่านบันทึกเหล่านี้ได้ด้วยการฝึกฝนและผ่านการทำสมาธิ ซึ่งต้องเป็นผู้หยั่งรู้ลงสู่ความเพียร และเป็นผู้ที่โปรดเข้าใจว่ากายและดวงธรรม เราจะมีกายและดวงธรรมที่ไม่ใส ถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรไม่ได้เลย แม้แต่การฝึกก็ไม่ควรขาดแม้แต่วันเดียว ซึ่งการขาดแม้แต่วันเดียว ก็จะเกิดความเสียหายใหญ่หลวงแก่เรา สภาพใจจะตกต่ำ เนื่องจากการหยุดการนิ่งทางใจ การนิ่งทางใจจะใช้การไม่ได้ มีผลกระทบต่อดวงจิตดวงธรรม ทำให้ดวงจิตดวงธรรมไม่ใส และทำให้กายก็ไม่ใสไปด้วย และความเห็นทางญาณทัศนะจะใช้การไม่ได้เลย ดังนั้นขอกำชับว่าขอได้โปรดทุ่มเทชีวิตจิตใจให้แก่ความรู้ ความเพียร และการมีวินัย อุปสรรคที่ผ่านเข้ามาให้ถือเป็นบททดสอบ ให้ถือความสุขคือคำตอบ ยิ่งถูกทดสอบคำตอบยิ่งชัดเจน แต่ก่อนเคยคิดว่าถ้ามีความรักก็จะมีความสุข วันนี้ก็ได้รู้ว่าไม่มีความรักก็มีความสุขได้ เมื่อเสียสิ่งสำคัญไป แล้วเรายังหายใจต่อได้ จึงรู้คำตอบที่แท้จริงแล้วว่า สิ่งนั้นไม่ได้สำคัญจริง การยึดติดกับบุคคลหรือผลลัพธ์ มีรากฐานมาจากความกลัว และจำเป็นต้องควบคุมหรือยึดติดกับสิ่งที่คุ้นเคย เมื่อคุณยอมให้คนอื่นเป็นตัวของตัวเอง คุณก็จะกลายเป็นพ่อแม่ เป็นเจ้านาย เพื่อน หรือคนรักที่ยอดเยี่ยม การแยกออกจากกันทำให้จักรวาลสร้างผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ และเป็นกุญแจสู่ความสุข และความเป็นอยู่ที่ดี ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ